ในเช้านี้เราเฝ้าเดี่ยวพระธรรม1ซามูเอลบทที่20ตั้งแต่ข้อที่12ถึงข้อที่23ครับ
และโยนาธานตรัสกับดาวิดว่า ขอพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงเป็นพยาน เมื่อฉันหยั่งดูเสด็จพ่อของฉันในวันพรุ่งนี้ประมาณเวลานี้ หรือในวันที่3ดูเถิดถ้ามีอะไรดีต่อดาวิดแล้วฉันจะไม่ใช้คนไปแจ้งท่านทีเดียวหรือแต่ถ้าเสด็จพ่อพอพระทัยที่จะทำร้ายท่านถ้าฉันไม่แจ้งให้ท่านทราบและไม่ส่งท่านให้ไปอย่างปลอดภัยแล้วก็ขอพระยาเวห์ทรงลงโทษแก่โยนาธาน และทรงเพิ่มโทษนั้นขอพระยาเวห์สถิตกับท่าน อย่างที่พระองค์สถิตกับเสด็จพ่อของฉัน ถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่ต่อไป ขอท่านสำแดงความรักมั่นคงแห่งพระยาเวห์ต่อฉันแต่ถ้าฉันตาย ขออย่าตัดความรักมั่นคงของท่านที่มีต่อพงศ์พันธุ์ของฉันนิรันดร และอย่าหยุดแม้เมื่อพระยาเวห์ทรงกำจัดศัตรูทั้งสิ้นของดาวิดจากพื้นพิภพแล้วโยนาธานจึงทำพันธสัญญากับพงศ์พันธุ์ของดาวิดว่าขอพระยาเวห์ทรงแก้แค้นพวกศัตรูของดาวิดและโยนาธานทรงให้ดาวิดปฏิญาณอีกครั้งหนึ่งโดยความรักของท่านที่มีต่อเขาเพราะท่านทรงรักเขาอย่างกับรักชีวิตของท่านเองแล้วโยนาธานตรัสกับดาวิดว่าพรุ่งนี้เป็นวันขึ้นค่ำและเขาจะเห็นว่าท่านขาดไปเพราะที่นั่งของท่านจะว่างอยู่เมื่อท่านอยู่3 วันแล้ว วันมะรืนนี้ให้ท่านลงไปโดยเร็ว ไปที่ที่ท่านเคยซ่อนตัว ในวันที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นและคอยอยู่ข้างศิลาเอเซลฉันจะยิงลูกธนู3 ลูกไปข้างๆที่นั่นเหมือนกับว่าฉันยิงเป้าและนี่แน่ ฉันจะใช้เด็กหนุ่มไปสั่งว่าจงไปหาพวกลูกธนู ถ้าฉันพูดกับเด็กหนุ่มนั้นจริงๆว่านี่แน่พวกลูกธนูนั้นอยู่ทางข้างนี้ของเจ้าไปเอามาแล้วท่านจงมาเพราะพระยาเวห์ทรงพระชนแน่ฉันใดท่านก็ปลอดภัยแล้วไม่มีอันตรายอะไรแต่ถ้าฉันพูดกับเด็กหนุ่มนั้นว่า นี่แน่พวกลูกธนูอยู่ข้างหน้าเจ้าโน้น ท่านจงไป เพราะว่าพระยาเวห์ทรงส่งท่านไปส่วนเรื่องที่เราพูดกันคือทั้งท่านกับฉันนั้นดูเถิดพระยาเวห์ทรงเป็นพยานระหว่างท่านและฉันนิรันดร
ซาอูลกำลัง ฆ่าดาวิดอยู่ ลูกชายซาอูลชื่อโยนาธานนะครับก็หนุนใจให้ดาวิดว่า ฉันจะช่วยดูแลดาวิด แต่เขาก็ปฏิญาณให้กับดาวิดด้วยตั้งแต่ข้อที่9และข้อต่อไปด้วยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวเองเป็นลูกชายของซาอูลเพราะฉะนั้นดาวิดก็กลัวใจได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น โยนาธานก็ได้ปฏิญาณ2 ครั้งให้ ดาวิดเพื่อ ดาวิดมีความ รู้สึกสบายใจแล้วก็เข้าใจว่า มีความปลอดภัยแน่นอน ก็อยู่ในข้อที่12นะครับ โยนาธานบอกว่าถ้า ฉัน ผิด พันธสัญญาทำสัญญากับพระเจ้ากับดาวิด ฉันจะรับลงโทษจากพระเจ้าอย่างมากมาย ข้อที่13แต่ในข้อที่13เรื่องสำคัญคือว่า ข้อที่13ด้านหลังเขียนไว้ว่าขอพระยาเฮวสถิตกับท่าน อย่างที่พระองค์สถิตกับพ่อของฉันเขียนอย่างนี้ด้วยหมายถึงว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับ พ่อคือซาอูล ต่อไปซาอูลได้เป็นกษัตริย์แล้ว แต่ต่อไปพระเจ้าจะสถิตอยู่กับดาวิดหมายถึงว่า ดาวิดจะเป็นกษัตริย์โยนาธานเป็น ลูกชายของกษัตริย์เหตุฉะนั้นเขาจะเป็น กษัตริย์อัตโนมัตินะครับแต่เขาก็ เข้าใจว่าไม่ใช่ กษัตริย์ที่สองในประเทศอิสราเอลจะเป็นดาวิดไม่ใช่ฉัน เหตุฉะนั้น เขาบอกกับดาวิดว่าถ้าคุณเป็นกษัตริย์ในอนาคตขอดูแลชีวิตกับครอบครัวของชีวิต ครอบครัวของเราด้วยพูดอย่างนี้ด้วยนะครับ หมายถึงว่าโยนาธานนะครับเขา อยากเป็นกษัตริย์เหมือนพ่อไม่ใช่เขาอยากเป็นคนที่ติดตามกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเหตุฉะนั้น เขา เห็นด้วยว่าดาวิดจะเป็นกษัตริย์ ในอนาคต แล้ว เขาอยากจะช่วยดาวิดให้เป็นกษัตริย์ในอิสราเอลเขาคิดอย่างนี้ด้วยนะครับเฉพาะใน ข้อที่14นะครับถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่ต่อไป ขอท่านสำแดงความรักมั่นคงแห่งพระยาเวห์ต่อฉัน ความรักมั่นคงอันนี้คือภาษาฮีบรูนะครับ เป็นคำ Hesed Hesed ในพระคัมภีร์ใหม่ ภาษากรีกแปลว่า คาริสคือ พระคุณนะครับ พระคุณพระคุณคืออะไรครับ เขารับไม่ได้ แต่เราก็ตั้งใจแล้วก็ให้เลย หมายถึงว่าเขาไม่ใช่ทำถูกต้องอะไรไม่ใช่ทำดีอะไร แต่ เราตั้งใจแล้วก็ให้เลยนี่คือเป็นพระคุณเช่นพระคุณของไม้กางเขนนะครับเราเป็นคนบาป แต่ว่าพระเจ้าตั้งใจว่าจะประทานความช่วยรอดให้แก่เขานี่คือเป็นพระคุณ ท่านั้นใครให้พระคุณ ก่อนนะครับคือ โยนาธานให้พระคุณ แก่ดาวิดก่อนนะครับ พี่น้องครับ โยนาธานนะครับเป็นลูกชายของ กษัตริย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ดาวิดคงจะ เป็นกษัตริย์ด้วยถ้านั้น โยนาธานต้องเกลียด ดาวิดเลยนะครับเหมือนซาอูล ซาอูลก็เข้าใจว่าดาวิดจะเป็นกษัตริย์เหตุฉะนั้นซาอูลก็เกลียด ดาวิดเลยแต่ว่า โยนาธานเข้าใจว่า ดาวิดจะเป็นกษัตริย์แต่โยนาธานตั้งใจว่าจะช่วยดาวิด เหตุฉะนั้น โยนาธานก็ให้พระคุณแก่ดาวิดอย่างนี้ด้วยต่อไปก็อะไรครับในอนาคตดาวิดก็ ให้พระคุณแก่ โยนาธานเหมือนกันแต่เสียดายนะครับโยนาธานก็เมื่อกษัตริย์ดาวิดเสียชีวิตโยนาธานก็ตายเหมือนกันนะครับ แต่ต่อไปก็ดาวิดไม่ลืมพระคุณของมาจากโยนาธาน แล้วก็เขาดูแลลูกชาย โยนาธานคือชื่อ มูบีโพเซต เราจะดูเรื่องนี้ในพระธรรม2ซามูเอลนะครับ เพราะฉะนั้น พระคุณ grace อันนี้สำคัญมากนะครับ ถึงแม้ว่าเราช่วยเขามีประโยชน์อะไรไม่เป็นไรพระเจ้าทรงเห็นชีวิตเราอยู่ ถ้าเราช่วยคนนี้ พระเจ้าทรงเห็นชีวิตเราแล้วก็ประทานพระคุณแก่เราพระเจ้าใช้คนนั้น ช่วยชีวิตเราได้ เหมือน โยนาธานนะครับเหตุฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านอยู่ที่นี่นะครับก็คิดถึงพระคุณของพระองค์ แล้วก็ขอช่วย คนข้างๆ เหมือน พระเจ้าทรงรักเรานะครับ แล้วต่อไปนะครับโยนาธานก็บอกกับดาวิดว่าฉันจะช่วยยังไงคือพรุ่งนี้ จะรับประทานอาหารด้วยกันกับกษัตริย์แต่ดาวิดไม่อยู่กับเรา ก็ซ่อมอยู่3 วัน ต่อไปก็ฉันจะ ยิง ลูกธนู3 ดอกถ้าผม พูดดังๆว่าอยู่ใกล้ๆดาวิดก็เข้าใจว่าโอ้ซาอูลไม่ฆ่าฉัน มีความปลอดภัย แต่ถ้าฉันบอกว่าอยู่ข้างหน้าก็ดาวิดเข้าใจว่าซาอูลก็ตัดสินใจว่าฆ่าฉันแน่นอนต้องหนีไปโยนาธานอธิบายอย่างนี้ด้วยนะครับโยนาธาน ยิงลูกธนูนะครับก็ไกลๆนะครับรู้สึกว่าดาวิดกับโยนาธาน กำลังไกลกันนะครับ ความสัมพันธ์ก็ไกลกันด้วยแต่ไม่ใช่ ดาวิดก็อยู่กับพระเจ้าโยนาธานก็อยู่กับพระเจ้าเหตุฉะนั้นถึงแม้ว่าไกลกันแต่ว่า ใจเดียวกัน ใกล้กันถ้าเรารักพระเจ้าจริงๆนะครับเราร่วมใจกันได้ แต่ถ้าเราไม่รักพระเจ้าไม่อยู่กับพระเจ้า ก็คนข้างๆกับเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เช่นซาอูลนะฮะ ซาอูลก็ อยู่ใกล้กับดาวิดแต่เป็นยังไงครับ เขาก็เกลียดดาวิด แล้วก็ถึงแม้ว่าโยนาธานเป็นลูกของซาอูลแต่ว่าสนิทกันไม่ได้นะครับรู้ไหมครับซาอูลทำงานเต็มที่นะครับทั้งชีวิตเลยแต่ทำงานเต็มที่กับทำงานเพื่อพระเจ้าไม่เหมือนกันนะครับโยนาธานนะครับ เขาสัตย์ซื่อเหมือนกันแต่เขา เข้าใจว่าชีวิตเรานั้นต้อง ติดตามน้ำพระทัยของพระองค์ เหตุฉะนั้นเขามีความสุขเพราะอยู่เมื่ออยู่กับดาวิด แต่ซาอูลไม่มีความสุขเมื่ออยู่กับดาวิด เพราะว่าซาอูลก็อยากจะเป็นกษัตริย์ ถือรักษาตำแหน่งเขาตลอด ตามความคิดตัวเองเหตุฉะนั้นอยู่กับดาวิดไม่มีความสุข แต่โยนาธานนะครับถึงแม้ว่าเขา จะเป็นกษัตริย์ในอนาคตแต่เขาก็มีความสุขตลอดอยู่กับ ดาวิดก็มีความสุขเหมือนกันเพราะว่าเขาคิดถึงน้ำพระทัยพระเจ้ามากกว่าความคิดตัวเองเหตุฉะนั้น วันนี้ก็เราทำงานเหมือนกัน แต่อย่า รับสเตรสนะครับสเตรสคืออะไรครับ เราตั้งใจตามความคิดตัวเองก็มีสเตรสมากขึ้น โอ้เสียดายนะครับในปัจจุบันสมาชิกของเราบางคนนะครับก็บอกว่าอาจารย์ผมนอนหลับไม่ได้ มีความคิดเยอะความรู้สึกก็อ่อนแอมากแล้วก็กำลังหนักใจมากเพราะว่าอะไรครับเขาตามความคิด ตัวเองมากกว่า แต่ถ้าเราขึ้นอยู่กับน้ำพระทัยพระเจ้าโอ้โหเรา ออกเสียงสรรเสริญพระเจ้า แล้วก็ขึ้นอยู่กับพระเจ้าได้ต่อไปก็สเตรสของเราจะลดลงไปแล้วต่อไปเราจิตใจของเราจะมีความสุข มากขึ้นด้วยนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร ทุกท่านอยู่ที่นี่นะครับเหมือน โยนาธานก็ไม่ใช่ตามความคิดตัวเอง ตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ